เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mine Survival นะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมในตำนานเลยนะที่ไม่มีใครขอเข้ามาแต่ว่าอยากทำเองนะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวไปสุ่มกันดีกว่า เพราะว่าเพชรเรามีเยอะมากเลยนะ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผมเผื่อใครอยากเล่นนะ ก็คือเพชรมีเยอะมากๆนะครับ คือเพิ่งโหลดมาเลย ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ผมว่าน่าจะต้อง เบอร์ไว้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอาจจะติดเหลืองได้นะเกมนี้ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนิดนึง โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าถ้าใช้เพชรสุ่มมันน่าจะได้ สัตว์เลี้ยงแบบแรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ไปกันเลยโอเคพอละ เดี๋ยวไปเล่นดีกว่านะครับ มันมีสัตว์เลี้ยงประมาณ49ตัว เราเพิ่งได้4ตัว มีแมวครับ แล้วก็ อันนี้เป็นชิบะอินุ โอเค เราเอาชิบะมา แล้วตัวละครนะโอ้ยตัวละครปลดล็อกได้ด้วยเพชร ต้องเวล1ก่อน เวล3เวล5โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า โอ้ มีเวล7ด้วยครับ น่าจะต้องปลดล็อกตามเลเวลไป easy ก่อน อ่ะ ซื้อไม้หมด ซื้อได้ปะ นี่ครับ อุ้ย เอาเพชรซื้อได้นะ ไม่ซื้อตังค์ได้ครับ โอ้โห ยาวๆ ผมบอกเลย ขอสักร้านหนึ่งเลยแล้วกัน พึบพับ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  นี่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  ขอสักร้าน ขอสักร้านหนึ่งครับ โอเค ร้านหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็ไปเล่นได้เลย ใช้ให้หมด ปรับ สามารถใช้เพจซื้อได้นะครับผมก็สบายเลยงานนี้ Hey can you hear me ได้ยินฉันไหม ไม่ได้ยินครับ ก็ กดรัวๆใครอยากดูเนื้อเรื่องก็สามารถเล่นได้เลยนะ แต่ว่ามันเป็นเกมเก่าแล้ว น่าจะแบบว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับ โอ้ มีกล่อง มีน้ำอะไรแบบนี้ตรงนี้น่าจะเหมาะเป็นยุทธศาสตร์ของเรานะครับผม ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนะครับ นี่คืออะไร โอ้ what โหอันนี้ของดีเลยนะ มิไซล์นะครับ มิไซล์ของดีเลยอะ แต่เพชรไม่แตก โอเค เดินเก็บของก่อนนะครับ มีมุมกล้องด้วย โอเค ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ งั้นเราจะคราฟของยังไง วิธีการคราฟของ อันนี้มาหนึ่ง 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 ชึบ ชึบ มีรองเท้าให้ใส่ด้วยครับ ครับ แล้วก็วางไฟตรงนี้ครับ ครับ อันนี้มา เครื่องกรองน้ำครับ ถังครับประแจครับ อะไรไม่รู้ให้หมด นี่ สามารถโหลดเล่นได้เลยนะ ประแจไม่รู้นี่ทำอะไรได้ ถัง ทอช วางทีละอันนะ ผมว่าน่าจะต้องวางตรงนี้ เพราะว่ามันจะได้ตักง่ายนะ ผมเคยเล่นอยู่ ผมน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ มันต้องตักน้ำใส่อ่ะ ใช่ไหม อุ๊ น้ำเขียว แล้วก็ใส่เครื่องกรอง นี่ ใช่ไหม เอ้า เอ้า อ๋อ ไม่ต้องใส่แบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ ติดพิษ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะ น้ำมีวันหมดด้วยนี่นะ ชึบ โอ้ ถังมันได้กี่อัน ได้2อัน โอเค น้ำมีวันหมดด้วยหรือ โอเค ผมว่าน่าจะต้องคราฟถังน้ำเยอะๆ แต่ว่ามันต้องใช้เหล็ก อันนี้ขุดได้หรือเปล่า น่าจะขุดไม่ได้นี่ครับ ชิ้นเหล็กเหรอ โอ้โห ทุบไม่แตก อุ้ย คนป่า หาอาหาร ป๊อกป๊อกป๊อก โอ้ไก่จิก ไก่จิกเอาดี และอาหารนะเบอร์รี่น่าจะกินได้นะครับ โอเค เก็บเบอร์รี่ ทุบเบอร์รี่ฮะ โอ้โหกว่าจะทุบได้นะ อุ้ยหมา ช่วยด้วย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  โอ้โหเล่นเพลินๆเลยครับจังหวะนี้ เกมดีนะเกมดีนะเกมสนุกนะครับ สามารถโหลดเล่นได้เลยนะยิ่งเรามีเพชรเราก็ยิ่งเล่นง่ายขึ้น ครับอุ้ยเจอเหล็กละ จะเอาเหล็กมาครับทางด้านของ ถังน้ำเพิ่มนะ จะได้ไม่เสียเวลาหรือว่าไม่เอาดี เอาเหล็กไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ จริงๆต้นไม้ก็สำคัญเนาะทำรั้วนะครับผมเพื่อจะทำให้เราอยู่รอด ได้ไกลยิ่งขึ้นเอ๊บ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  ตรงนู้นก็มีเหล็กนะครับ มันทุบนานเกินอ่ะ เอ๊บ ขุด เจอหมูครับ ทำยังไงให้เลือดมันเพิ่มอะไม่รู้เหมือนกันนะ หมูมา Iron pickaxe มาแล้ว iron pickaxe นี่คืออะไรอะ iron บวก silver อุ้ยมีเครื่องตีเหล็กด้วย ขวดน้ำ อันนี้ดีกว่าหรือเปล่านะ craft มาเลยครับอันไหนของดีเราก็ จ่ายไป แล้วก็เอานี้มาไว้งี้ดีกว่ามันจะได้ไม่เกะกะ คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเอาไว้ซ่อม น่าจะเอาไว้ซ่อมนะครับ อุ้ยอ๋อแล้วน้ำเติมได้ด้วยน้ำมัน น่าจะไม่มีวันหมดนะอย่างนี้ก็สบายใจ มี iron pickaxe แล้ว สบายใจครับ โอ้ขุดเร็วกว่าเดิมเยอะเลย ปาก ถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ง่ายเยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊กรู
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ขอฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.